วันนี้นะคะอีก็จะมาสาธิตนะคะการผสมซีรีส์หนึ่งและซีรีส์สองในการใช้กับเห็ด พืชผักและ พืชไร่พวกข้าวโพดและต้นยางนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะซีรีส์ตัวนี้นะคะใช้หนึ่งช้อนแบบนี้นะคะใช้หนึ่งช้อน แล้วก็ อันนี้อันนี้คือซีรีส์หนึ่งหนึ่งช้อนนะคะและตัวนี้คือซีรีส์สองซีรีส์สองเราจะใช้ปริมาณนะคะ สองจุดห้า ซีซี ดูดขึ้นมาแบบนี้ค่ะอ่าดูดเป็น syringe เลย ดูดขึ้น syringe สองจุดห้า นะคะ แล้วเราก็ใส่ลงไปในขวด เอาช้อนออกก่อนใส่ลงไปในขวด อ่าเรียบร้อย เสร็จแล้วนะคะในขวดนี้จะมีซีรีส์หนึ่ง หนึ่งช้อน และซีรีส์สอง สองจุดห้า ซีซี อยู่ในขวดนี้แล้วนะคะแล้วมันใช้ผสมน้ำกี่ลิตรนะคะขึ้นอยู่กับการใช้ถ้า เราใช้เห็ดนะคะถ้าเราใช้รสเห็ดขวดนี้ใช้กับน้ำแปดสิบลิตร นะคะอันนี้คืออ่าพ่นอ่าเขาเรียกว่าอะไรรสเห็ดนะคะอ่ะและถ้าเราใช้กับพืชผักสวนครัวใช้กับน้ำสี่สิบลิตรนะคะสี่สิบลิตรและถ้าใช้กับต้นข้าวต้นอ้อยมันสำปะหลังและยางพารานะคะ ให้ใช้น้ำยี่สิบลิตรนะคะแล้วฉีดพ่นไปที่ใบเนาะตัวนี้ก็จะเห็นผลภายใน สามถึงเจ็ด วันค่ะอันนี้คือวิธีการผสมนะคะแล้วก็วิธีการใช้ค่ะเรียบร้อยค่ะ